เราทำเป็น prefab เรียบร้อยแล้ว เราใส่ไปที่ script input test เพื่ออะไร กด play ดูก็จะรู้นะครับ ถ้าเรากด space bar ครับ จะเป็นแบบนี้
เอา bullet โยนเข้า
bullet ก็จะเข้ามา
ที่เคยเรียนอะไรอย่างนี้น้อยมาก
ค่ะ
แล้วก็มาเรียนกับอาจารย์ปุ๊บ โอเคเลยครับ บอกแค่ว่าโอเคเลยครับ
โอเคมาก
แต่ใครที่อยากจะทำเกมให้มาเรียนซะ
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่ง
ค่ะ
มันทำได้จริงๆสองมันไม่ได้อย่างที่ยากอย่างที่คิดสาม
ค่ะ
อาจารย์เอาใจใส่มาก
ค่ะ
ครับ
โอเค
นะครับใครสนใจก็มาเรียนเลยยินดีครับ
โอเค
ได้ความเข้าใจนะครับ แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับการทำเกมโทรศัพท์เพิ่มมาด้วย
อ๋อมาเรียนเนี่ยค่ะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างแล้วก็มีอะไรได้รับประโยชน์อะไรบ้างเนี่ยค่ะ
ดีนะครับ ก็ได้รับความรู้ใหม่เยอะเลย เพราะว่าไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อน
อ๋อค่ะโอเคขอบคุณ
ก็อาจารย์สอนสนุกดี
ค่ะอ๋อ
ก็เลยไม่ค่อยเข้าใจครับ
อ๋อ
ก็เลยต้องถามคนข้างๆคนข้างๆก็ไม่เข้าใจอีกก็ถามอาจารย์
ค่ะ อ๋อ
ผมว่าเรียนราวๆเนี้ย
ค่ะ
อาจารย์เขาพูดสนุกเราเดินดูได้ง่ายแล้วบางที แถมเด็กเก่งด้วยครับที่มาเนี่ย
ค่ะอืม
ก็เลยสอนเขาเข้าใจมากกว่าเลย รุ่นน้องพูดนี่ไม่รู้ว่ายังไง
อ๋อโอเคแต่เรียนนี่เข้าใจไหมอะคะ
เข้าใจครับถ้าว่าเรียนคนเยอะๆกว่านี้ คงแบบจะเข้าใจยากครับ
อ๋อ
ไปช้าด้วย
โอเคค่ะค่ะโอเค
แต่นี่เรียนเข้าใจครับ
อ๋อโอเค
สอนดีมากค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็คุณครูก็ไม่มีความรู้มากเท่าไหร่นะ
ค่ะ
แต่ว่า ก็ได้รายละเอียดรู้สึกว่า จะได้ความรู้ที่สามารถจะนำไปต่อยอดได้ค่ะ
อ๋อโอเค
นะสำหรับ การเรียนการสอนนะคะของอาจารย์นะ รู้สึกว่าก็สอนดีนะคะ ก็ทำความเข้าใจได้ดี สามารถที่จะนำไปต่อยอดในการศึกษา เกี่ยวกับเรื่องการเขียนเกมด้วย Unity
โอเคค่ะ
นะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ
อาจจะมีการกดปุ่มนะครับ Space Bar กดลงนะครับ ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราเรียนเรื่องนี้มาแล้วครับ instantiate นะครับ เราก็ เมื่อกดปุ่มนะครับ เราจะให้ instantiate game object สมมุติว่าชื่อ นะครับ instantiate วงเล็บแล้วก็จบด้วย semicolon นะครับใส่อะไรครับ instantiate อะไรครับ bullet ที่ไหน ที่ตำแหน่งนี้ transform dot position นะครับก็คือที่กล้องใช่ไหมตอนนี้คิดถึงที่กล้องนะครับเดี๋ยวจะ instantiate bullet ออกมา
ที่มานี่ก็คือตั้งใจจะมา เรียน Unity โดยเฉพาะเลย
อ๋อโอเคแล้วดีไหมคะ
ดีมากเลยครับ แล้วก็ถ้ามี advance ผมก็จะมาอีกรอบหนึ่งครับ
อ๋อโอเค
ก็ไม่เคยได้ใช้เครื่องมือเลยนะครับ เกี่ยวกับ Unity ดีก็รู้สึกว่า คอร์สนี้ทำให้เราสามารถเข้าใจโครงสร้างของการทำเกมนะครับ ได้ จากที่เราไม่เคยคิดเลยว่า เกมเกมนึงเนี่ยมันทำมาเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้มาทำให้เรารู้สึกว่าการทำเกมนั้นมันง่ายขึ้น
ของเราด้วยครับต้องขอชมเชยจากใจจริงเลยว่าอาจารย์ที่สอนนี่ทุ่มเทกับเรามากเลยนะครับ ก่อนที่จะมาเนี่ยบอกตรงว่า เกมแอนิเมชันเนี่ยผมศูนย์จริงๆไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมรู้สึกว่า มันไวกว่าการไปเรื่อง จริงๆผมจะนั่งดูวิดีโอเรื่องเยอะนะครับมาได้การแนะนำอย่างดีมากเลยครับ
อ๋อโอเคค่ะ
สำหรับความประทับใจตรงนี้นะครับ ก็พี่ไอซ์ผู้สอนนะครับผมก็มีความเป็นกันเองแล้วก็เข้าใจผู้เรียนมากขึ้นนะครับ โดยที่ ผู้เรียนแต่ละคนมีพื้นฐานไม่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะผมที่ไม่มีพื้นฐานเลย แต่ผู้สอนก็ใจเย็นแล้วก็ค่อยๆให้ข้อมูล แล้วก็สอนจนเข้าใจในแต่ละจุดได้
ก็สำหรับคลาสนี้นะครับก็คือสำหรับคนที่สนใจที่จะทำเกมนะครับ ก็ ท่านก็จะสามารถทำเกมขึ้นเองได้นะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ชาวเอ็มนะครับที่ต้องการจะ ผลิตเกมนะครับ จะไม่ว่าจะเป็น AdMob ไม่ว่าจะ ตัว Chatbot นะครับ ก็สามารถ ให้เพื่อนๆสามารถทำเกมขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าเป็นคอร์สที่เข้มข้นนะครับ ก็สำหรับเพื่อนที่มาที่นี่ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ